ไม่ว่าจะเป็นใครต้องใส่ใจและรักเขา แผ่นฟ้าปกปักเราแผ่นดินเล่าชุบเลี้ยงมา ผู้มีคุณธรรมบารมีนำเกียรติก้องฟ้า สิ่งที่คนศรัทธาใช่กายาภายนอกไม่ ผู้มีความสามารถความเก่งกาจพาชื่อไกล สิ่งที่คนเลื่อมใสนั้นหาใช่การอวดตน เรามีความสามารถอย่าได้อาจเห็นแก่ตน ผู้อื่นสามารถล้นอย่าเป็นคนชอบวิพากษ์ อย่าประจบคนรวยอย่าหยิ่งด้วยเขาจนยาก อย่านายสิ่งเก่ามากอย่าหลงรักชอบสิ่งใหม่ คนเขาธุระยุ่งอย่าได้มุ่งรบกวนไป คนไม่สบายใจอย่ากวนใจด้วยวาจา ข้อบกพร่องของเขาอย่าได้เฝ้าเผยออกมา เรื่องส่วนตัวเขาหนาอย่าพูดจาแพร่งพรายไป สรรเสริญความดีเขาเหมือนกับเราทำดีไว้ เขารู้เราชมไซคือแรงใจให้ยิ่งทำ ประกาศความผิดเขาเหมือนกับเราทำผิดซ้ำ ยิ่งทียิ่งอาจนำเคราะห์ภัยซ้ำเติมคนได้ เตือนคนให้ทำดีบ่มเพาะชี้หลักธรรมให้ เขาผิดไม่เตือนไซทั้งสองฝ่ายพร่องในธรรม การรับหรือการให้คุณค่าไซแตกต่างย้ำ การให้มากควรทำ การรับจำควรน้อยไว้ เรียกร้องอะไรเขาถามตนเล่ายินดีไหม หากเราไม่ชอบใจไม่ควรไปยื้อยุดต่อ บุญคุณต้องตอบแทนความเคืองแค้นจงลืมหนอ แก้แค้นจงหยุดพอแทนคุณต่อยาวนานตาม ปฏิบัติต่อเบื้องล่างวางตนอย่างน่าเกรงขาม ไม่แข็งจนเกินงามเมตตาตามคู่อภัย หากใช้แต่อำนาจเขาไม่อาจยอมรับได้ นำหลักเหตุผลใช้ผู้อื่นไม่ขัดแย้งตน